เรื่องมาเริ่มมาจากความเห็นของชาวเวียดนามครับบอกว่าต่อให้คนกัมพูชาเลิกใช้บริการปั๊มน้ำมันไทยที่มีอยู่ในกัมพูชาดูเหมือนว่าประเทศไทยก็ดูจะไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย ขณะเดียวกันนะครับอีกมุมมองก็บอกว่าการที่กัมพูชายังต้องพึ่งพาน้ำมันไทยเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนนะในเรื่องของโครงสร้างพลังงานของตัวพวกเขาเองมันไม่ใช่ปัญหาของไทยแต่อย่างใด อย่างกรณีของเวียดนามเขาเขาบอกว่าประเทศของเขาเนี่ยมีโรงกลั่นเองแล้วก็เริ่มขายน้ำมันข้ามแดนไปลาวบ้างแต่พอเป็นกรณีของกัมพูชามันไม่ใช่อย่างนั้นไงอย่างความเห็นบางส่วนนะครับก็พูดถึงกันต่อว่าเหตุผลที่ไทยแทบจะไม่สะเทือนอะไรใดๆเลยต่อให้กัมพูชาพยายามจะกันหรือว่าตัดสัมพันธ์กับแบรนด์ไทยในประเทศตนเอง โดยเรื่องหนึ่งนะครับที่ชาวเวียดนามก็ให้ความเห็นกันนะว่า อย่างเรื่องของน้ำมันเนี่ย ไทยนะไม่ได้เพียงขายแค่น้ำมันนะคุณลองคิดดูแล้วกันพวกเขายังกลั่นน้ำมันเองส่งออกแล้วก็มีระบบกระจายสินค้าที่ทันสมัยระดับภูมิภาค กัมพูชานะยังไม่ได้มีโรงกลั่นขนาดใหญ่เป็นของตัวเองเลย อย่างที่เห็นว่าคนกัมพูชายังเดินทางข้ามแดนไปเติมน้ำมันทางฝั่งไทยนั่นคือข่าวที่สะท้อนให้เห็นในช่วงที่ผ่านมามันก็ทำให้ดูออกนะว่าคนกัมพูชาน่ะยังต้องพึ่งพาอยู่เลยมาสะท้อนภาพของระบบภายในที่แทบจะไม่เป็นจุดอ่อนของไทย ขณะเดียวกันนะครับในความเห็นมุมมองถัดมาก็บอกว่า ไทยเป็นเสือที่เงียบไม่ต้องแสดงพลัง แต่อิทธิพลของพวกเขาแผ่กว้างโดยธรรมชาติ และถ้าเพื่อนบ้านอยากจะหยุดซื้อของไทยแล้วแล้วก็ไทยดูเหมือนว่าแค่หันไปขายให้คนอื่นแค่นั้น คือในมุมของคนนี้นะครับก็บอกว่ามันง่ายมากเลยสำหรับไทยถ้าคนนี้ไม่ซื้อก็ไปขายให้ที่อื่นจบแค่ตรงนั้นเลยดูเหมือนว่าคนที่จะเลิกใช้อันนั้นน่าห่วงมากกว่าอีก ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคนกล่าวถึงกันเยอะในเรื่องที่ไทยไม่ต้องง้อกัมพูชาในสายตาคนเวียดนามนะเขาก็บอกนะครับว่าถ้าคุณเลิกใช้ไทยคนอื่นก็จะใช้แทนคุณแค่นั้นแม้แต่เวียดนามเอง จากความเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่าเศรษฐกิจนะมันไม่ใช่เรื่องของศักดิ์ศรีนะแต่ว่าในมุมของคนทั่วไปที่พยายามจะรักบ้านเกิดของตนเองนั่นเป็นวิธีแรก เป็นเพียงวิธีแรกเฉยๆที่พอจะนึกออกว่าจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะสนับสนุนบ้านเกิดของตนเอง แต่อย่างที่บอกไปเศรษฐกิจนะมันไม่ใช่เรื่องของศักดิ์ศรีนะคุณมันคือเรื่องของสมดุลและอำนาจในการต่อรอง อย่างที่เห็นอยู่ถ้าคุณไม่แข็งพอนะ ไม่แข็งพอที่จะเป็นผู้ซื้อสำคัญ ในบริบทนี้ของไทยกัมพูชาไม่ต่างอะไรจากการเป็นแค่ผู้ซื้อที่พร้อมจะถูกแทนที่ด้วยผู้ซื้อรายอื่นๆได้ ความคิดเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ในมุมที่คนเวียดนามเห็นกันก็คือเราเรียนรู้ว่าไทยเนี่ยกระจายการกระจายตลาดได้นี่คือพลังสำคัญที่ไทยมีเลยนะ อย่างคนเวียดนามเองไม่ยึดติดกับการพึ่งพาตลาดเล็กๆแต่เราพยายามมองหาการเติบโตในบรรดาแถบแอฟริกายุโรปตะวันออกตะวันออกกลางคือขยายออกไป แต่โมเดลนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไทยก็ทำได้ด้วยเช่นกัน ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ซื้อของเขาเขาก็แค่หันไปขายให้คนอื่นที่ซื้อมากกว่า และบางครั้งคนคนนั้นอาจจะพร้อมจ่ายแพงกว่าคุณด้วยซ้ำ คนนี้นะครับก็กล่าวถึงคล้ายๆกับคนอื่นๆนะฮะว่าคือไทยนะหันไปขายให้คนอื่นๆได้เลย บางส่วนนะครับเข้ามาให้ความเห็นครับว่า คุณไม่ได้สำคัญขนาดนั้น คืออาจจะเป็นสิ่งที่ไทยอาจจะไม่ได้พูดออกตรงไปตรงมานะแต่ผมบอกเลยว่าตลาดที่เล็กเนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นแน่นอน คนกัมพูชาที่นั่นอาจจะคิดว่ากำลังพยายามตัดอิทธิพลของไทยที่มีอยู่ในประเทศตนเองใช่ไหมล่ะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเหมือนตัดขาดตัวเองออกจากคุณภาพที่เข้าถึงง่ายที่สุดและราคาย่อมเยาด้วย และไทยพวกเขาแค่ถอนสมอและขยับเรือไปยังท่าอื่นที่ลึกกว่าใหญ่กว่าและน่าลงทุนมากกว่าก็ยังได้นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นอยู่ ขณะเดียวกันนะครับความเห็นถัดมาครับบอกว่า โอ้ย มันคือสิ่งที่ดูต่อได้เลยว่าน้ำมันในกัมพูชาอาจจะแพงขึ้นแน่นอน น้ำมันในกัมพูชาอาจจะแพงขึ้นเพราะต้องนำเข้าจากแหล่งอื่นที่ไกลและต้นทุนที่สูงกว่า เรื่องของการไม่ใช้บริการแบรนด์ปั๊มน้ำมันในไทยน่ะอันนั้นเป็นสิ่งที่เห็นแค่เปลือกนอกเป็นสิ่งที่เห็นในสภาพแวดล้อมรอบตัวเท่านั้น แต่เอาจริงมันจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของน้ำมันที่อาจจะแพงขึ้นต่อไป น้ำมันยังไงก็ต้องนำเข้าจากไทยไม่ใช่เหรอสำหรับประเทศเล็กๆที่อยู่ข้างเคียงของเรา การที่พวกเขาเลือกใช้แบรนด์ไทยในกัมพูชาไม่ได้หมายถึงปลดแอกจากทุกอย่างที่เกี่ยวกับไทย แต่มันคือการตัดทางเลือกที่ดีออกไปเองซะมากกว่า อย่างอาหารสำเร็จรูปที่ผมเห็นในกัมพูชานะมันเหมือนว่าจะเคยราคาถูกลงเพราะไทยด้วยมันมาจากไทยแต่เมื่อไหร่ที่ถูกแทนที่ด้วยของจากจีนหรือเวียดนามซึ่งอาจจะไม่ถูกหรือแม้กระทั่งไม่ถูกปากเท่าวันนั้นแหละมันจะมีนัยยะสำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลงต่อระดับชีวิตของผู้คนอย่างแน่นอน อันนี้คือในมุมของทางฝั่งนะครับที่พยายามจะพูดถึงข้อเสียซะมากกว่านะกับสิ่งที่พยายามทำตัดขาดอิทธิพลจากไทยแต่อย่างไรก็ตามดูจะเป็นข้อเสียมากกว่าแต่เรื่องนี้มีสองมุมมองนะครับแน่นอนในมุมมองของคนที่โต้แย้งนะก็เริ่มเข้ามาพูดถึงกันบ้างซึ่งก็เป็นในมุมมองของชาวกัมพูชานะครับที่เข้ามาโต้กลับกับชาวเวียดนามนะโดยก็ให้ความเห็นในมุมมองที่แบบว่าไม่มีไทยจะอยู่ไม่ได้เลยงั้นเหรออย่างเรื่องนึงนะครับเขาบอกว่ากรณีของปั๊มน้ำมันที่คนเวียดนามกำลังพูดถึงกันอยู่เมื่อกี้นะมีการให้ความเห็นนะครับว่าหลายๆคนนะพูดราวกับว่าคือถ้าไม่มีน้ำมันจากไทยกัมพูชาจะเดินต่อไม่ได้ แล้วก็กล่าวถึงแบรนด์ชั้นนำของไทยนะครับก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่ของไทยนะ คือถ้าไม่มีบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้ของไทยกัมพูชาจะอยู่ไม่รอด ผมถามกลับกันแล้วกันนะ ก่อนที่แบรนด์เหล่านี้จะเข้าไปในกัมพูชาคนเขมรเนี่ยใช้ชีวิตไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรออันนี้คือตั้งคำถามกลับไปนะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าชาวกัมพูชาคนอื่นๆที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า แต่คุณรู้ไหมว่าเวียดนามนะดูพร้อมจะเป็นพี่ใหญ่คนใหม่มากกว่านะ เหมือนกับว่าคุณลืมไปว่าการที่กัมพูชาไม่เปิดรับไทยเนี่ยเวียดนามพร้อมจะเปิดประตูอยู่แล้วประเทศของคุณเองนั่นแหละพร้อมจะเปิดประตูให้เลย เวียดนามคือโรงงานของอาเซียนอย่างแท้จริงมีทั้งโรงกลั่นน้ำมันแล้วก็มีการค้ากับหลากหลายประเทศดูเหมือนว่าประเทศพวกคุณจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะอย่างการที่เวียดนามมีถนนสายเศรษฐกิจเชื่อมมาถึงกรุงพนมเปญมีเขตเศรษฐกิจชายแดนที่พร้อมใช้เงินดองหรือเรียว มีราคาน้ำมันและอาหารที่ไม่ต้องพึ่งพาดอลลาร์มากเท่าไทยและที่สำคัญ คนเวียดนามในยุคใหม่นะคือเปิดรับให้กับคนกัมพูชาแล้วในยุคนี้ โอ้โหเรื่องนี้กลายเป็นว่าคนเวียดนามก็เข้ามาโต้แย้งนะครับว่า แต่ไทยก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณอยู่ดีนะ คุณแค่ไม่อยากจะยอมรับนี่คือสายตาของคนนอกที่มองเห็นเลยแล้วกัน คนเวียดนามมองเห็นว่าการที่คุณอยู่ใกล้ไทยได้ประโยชน์จากไทยและมันเป็นอยู่ทุกวันนี้ เพราะไทยคือจุดที่ลงตัวมากที่สุด เวียดนามนะอาจจะช่วยเปิดประตูเพิ่มเติมได้นะ แต่จะได้เท่าไทยไหมคุณต้องรอดูในยุคถัดไปแล้วกัน ขณะเดียวกันนะ ในมุมของคนที่โต้แย้งก็พูดถึงเรื่องของปั๊มน้ำมันของแบรนด์ไทยแหละครับที่เปิดในบ้านเขา ทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับก็บอกว่า อย่าคิดว่าคนกัมพูชาจะรอเติมแค่จากปั๊มไทยนะ คือคนเวียดนามอาจจะมองว่าปั๊มแบบไทยเนี่ยที่คุณเห็นมาเปิดในกัมพูชามันโก้หรูมันดูดีมากเลยใช่ คุณอาจจะไปเจอที่เมืองไทยมาแล้วรู้สึกว่ามันดีมากใช่ไหมล่ะ แต่คุณรู้ไหมว่าบริษัทเวียดนามอย่างอ่ะสารพัดบริษัทนะครับ พูดถึงบริษัทบางแห่งของเวียดนามนะ ที่เป็นบริษัทน้ำมันนะครับ บริษัทของคุณเองนั่นแหละเวียดนามนั่นแหละจะเข้ามาเสียบแทนทันที และพวกเขาก็สามารถเสนอราคาที่แข่งขันได้มากขึ้นด้วย แถมยังมาพร้อมกับโครงการร่วมลงทุนในโครงโครงสร้างพื้นฐานพลังงานของกัมพูชาอีกต่างหาก คือถ้าทางฝั่งไทยสามารถตัดขาดไปได้นะ ผมคิดว่าเราไม่ได้สูญเสียปั๊มน้ำมันหรอก แต่เรากำลังปลดล็อกการผูกขาดจากอิทธิพลทางเศรษฐกิจของไทยมากกว่า อย่างไรก็ตามนะครับ ทางฝั่งของคนที่โต้แย้งซึ่งเป็นชาวเวียดนามนะครับ ก็ให้มุมมองนี้ แต่สิ่งที่ชาวเวียดนามตอบกลับไปนะครับกลับกลายเป็นมุมมองที่ว่า คือคนกัมพูชามักจะเชื่อว่าเวียดนามคือทางรอดไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนและก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ในความเป็นจริงคุณกำลังมองภาพที่สวยเกินจริง โดยเรื่องนี้นะครับก็ตอบกลับไปนะครับ โดยก็บอกว่า กัมพูชาควรจะเลิกพึ่งไทยแล้วหันมาพึ่งเวียดนามแทน อันนี้นะได้ยินมีคนพูดบ่อยเหลือเกิน ยิ่งในช่วงหลังๆนี้ก็พูดบ่อยนะ คือเห็นว่าไม่พึ่งไทยก็หันมาเวียดนาม โอ้โห มันหันมาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีแหละสำหรับประเทศเราว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้ค้าขายกันมากยิ่งขึ้น ในมุมของเวียดนามได้ประโยชน์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่นั่นคือแนวคิดที่ดูเหมือนจะเป็นการสร้างประเทศแบบข้ามขั้นโดยไม่มองข้อเท็จจริงในมุมคนทั่วไปนะ ผมมองเห็นเรื่องนี้เพราะว่าแม้แต่เวียดนามก็ยังต้องพึ่งพาไทยก็คงต้องบอกอย่างนั้น ผมมีความเชื่อและมุมมองอย่างนั้น เวียดนามไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อที่จะเข้ามาแทนที่ไทยได้ทันทีทุกอย่างขนาดนั้น มันทันทีไม่ได้ อย่างการที่เวียดนามไม่ได้มีเครือข่ายโลจิสติกที่เชื่อมกัมพูชาเท่าไทยคุณลองเทียบดูก็ได้นะ ผมเดินทางไปทางฝั่งไทยเดินทางจากกัมพูชาไปรู้สึกว่ามันมีการเชื่อมต่อที่ดูน่าสนใจมากกว่าเยอะเลย และเราก็ไม่ได้มีระบบเงินตราที่แข็งแกร่งแบบเงินบาทของไทยที่ใช้ในพื้นที่ชายแดน ที่คุณพูดกันว่าเงินดองของเวียดนามก็เริ่มจะใช้ ผมคิดว่ามันยังเทียบกับเงินบาทของไทยไม่ได้หรอกเรื่องนี้ และเวียดนามมีอดีตอันซับซ้อนกับกัมพูชาด้วยนี่คือเรื่องที่ไม่ใช่ทุกคนจะลืมได้ง่าย โดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับ อันนี้ยังเป็นชาวเวียดนามอยู่นะก็บอกว่า คืออย่าหลงคิดว่าย้ายจากฝั่งไทยมาเวียดนาม แล้วจะไม่มีอะไรต้องแลก เพราะในโลกของธุรกิจโดยเฉพาะเวียดนามกำลังเติบโตแบบนี้บอกได้เลยว่า เราไม่ได้ใจดีกับคุณแบบที่ไทยทำแน่นอน ทุกอย่างมันต้องแลกอยู่แล้ว และบางอย่างอาจจะแพงกว่าเดิม ขณะที่ในมุมมองของชาวเวียดนามคนถัดมานะครับ ก็บอกว่ามีสิ่งหนึ่งก็คือเวียดนามคือทางเลือกที่จริงจังดูเหมือนจะจริงจังมากเลยนะในสายตาคนกัมพูชา แต่ผมก็เห็นด้วยที่หลายๆคนพยายามบอกว่ามันไม่ใช่ทางลัดหรอก แต่คนกัมพูชามักจะเข้าไปเข้าใจว่ามันเป็นทางลัด ผมคิดว่าพวกคุณก็รู้ดีนะ รู้อยู่แก่ใจด้วยว่าที่ผ่านมาทำไมไทยถึงถึงสามารถครองตลาดกัมพูชาได้ ผมคิดว่าคุณรู้อยู่แก่ใจเพราะคุณไม่เอาเวียดนามตั้งแต่แรก คือถ้าคุณมาพร้อมช่วงเวลาที่เวียดนามเติบโตไล่มาตั้งแต่ สองพันสิบ เป็นต้นมาป่านนี้เวียดนามเต็มประเทศคุณไปหมดแล้ว สิ่งที่เห็นก็คือในระดับคนทั่วๆไป ยังไงคนกัมพูชาก็เลือกของไทยอยู่ดี ทีนี้ทางฝั่งของกัมพูชานะครับที่เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็เห็นด้วยกับส่วนที่ชาวเวียดนามพูดมาอยู่บ้างนะครับ ก็ให้ความเห็นในมุมนี้นะครับว่า ประเด็นก็คือหลายๆคนนะไม่ได้ตั้งคำถามกลับไปว่ากัมพูชาเลิกพึ่งไทยแล้วพึ่งเวียดนามเนี่ยมันจะดีกว่าไหมมันดีกว่าได้จริงหรือเปล่าอันนี้คือคนไม่ได้ถามต่อกันเลย ในมุมกลับกันเวียดนามคือคู่แข่งที่น่ากลัวกว่าไทยในบางแง่ด้วยซ้ำนะแล้วก็แข็งกร้าวมากกว่าไทยด้วยเช่นกัน จะเห็นได้ชัดว่าเวียดนามเวลาส่งสินค้ามาขายก็คือส่งสินค้าแบบสไตล์แบบดันเข้าให้หมดเลยดันเข้าให้หมด มากกว่าการปรับตัวค่อยๆซึมซับไปชีวิตของไปในชีวิตของผู้คนคล้ายๆกับไทย และดูเหมือนว่าเวียดนามจะไม่ใช่ประเทศที่เน้นซอฟต์พาวเวอร์แบบค่อยๆเข้ามาจนอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนจริงๆ เวียดนามมีทุกอย่างที่ซับซ้อนกว่าการค้ากับไทยเยอะ และเวียดนามมีอดีตอันซับซ้อนด้วย นั่นแหละคือปัญหา อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีคนแสดงความเห็นเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่าคือถ้าไม่ให้พึ่งเวียดนามจะให้หันไปพึ่งไหน เวียดนามน่ะใกล้ที่สุดแล้วจีนก็ไม่ได้อีก คือถ้าจีนเป็นประเทศที่อยู่ติดกันนะขนส่งสะดวกอันนั้นก็จะพอได้อยู่มันก็เลยต้องมองไปที่เวียดนามเท่านั้น หรือจะเป็นสิงคโปร์ดีล่ะ อย่างไรก็ตามนะครับ ความเห็นถัดมานะครับ ก็บอกว่า คุณจะพึ่งเวียดนามทั้งระบบเลยเหรอในกัมพูชาฝันไปเถอะ ฝันไปเลย เรื่องของปั๊มน้ำมันก็กล่าวถึงยี่ห้อปั๊มน้ำมันแบรนด์ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันหนึ่งนะครับของเวียดนาม เขาบอกว่าปั๊มน้ำมันแห่งนี้ของเวียดนามในยี่ห้อนี้ยังไม่ได้ขยายเข้าไปในกัมพูชามากนัก และก็ระบบบริหารต่างจากแบรนด์สัญชาติไทยค่อนข้างมาก ขณะที่ทางฝั่งของความเห็นชาวเวียดนามนะครับมีเรื่องหนึ่งที่เขากล่าวถึงแล้วก็ยอมรับนะครับเขาบอกว่า มันมีเรื่องของการที่ไทยมีพื้นฐานของระบบที่ไปอยู่ในกัมพูชา ที่เราเองก็ยังยอมรับว่าดีกว่าเวียดนามค่อนข้างเยอะ มันคือตัวระบบที่เป็นรากฐานที่ไทยไปอยู่ในกัมพูชาแล้ว โดยเรื่องนี้นะครับชาวเวียดนามก็ให้ความเห็นนะครับว่าเวียดนามน่ะโตเร็วก็จริงนะแต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานของเราน่ะมันต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากไทยอีกเยอะเลย โดยเฉพาะการไปลงทุนในต่างประเทศหรือว่าในประเทศเพื่อนบ้าน คือพูดง่ายๆเวียดนามได้เติบโตแค่ในประเทศตนเองนี่แหละกับการส่งออกไปแต่ไม่ได้ถึงขั้นจะไปวางระบบพื้นฐานทุกสิ่งทุกอย่างให้กับอีกประเทศที่อยู่ข้างเคียง แล้วก็สามารถค้าขายกันได้ สิ่งที่ผมเห็นคือไทยทำ มีทั้งระบบโลจิสติกที่เสถียรเชื่อมต่อทุกทิศจะเห็นได้ว่ามีรถบรรทุกคือไม่รู้ว่ากี่ล้านคันที่ผ่านไปผ่านมาตลอดทั้งปี ระบบธนาคารการเงินคือไทยเนี่ย ใช้ได้ตั้งแต่ตลาดสดเงินสดไปจนถึงร้านริมทางสแกนจ่ายได้ คือเท่าที่ผมเห็นในกัมพูชานะเหมือนว่าไทยเข้าไปแม้กระทั่งระบบธนาคารแล้วก็เรื่องของการเงินเลย คือไม่ได้เข้าไปแค่เรื่องของการค้าขายอย่างเดียวไหนจะระบบค้าปลีกที่นำไปกว่าหลายเท่าอันนี้ก็กล่าวถึงบรรดาร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตหรือโมเดลอะไรต่างๆนะครับที่ไปตีตลาดค้าปลีกในกัมพูชา เขาให้ความเห็นนะครับว่านี่นะก็ทั่วถึงกว่าเวียดนามของเรานะหลายเท่าเลยนะ ในจะความเป็นกลางทางด้านภาษาอันนี้คือในสายตาคนเวียดนามนะครับคือก็เชื่อว่าในมุมของคนกัมพูชาน่ะเข้าใจเรื่องของภาษาทางฝั่งไทยมากกว่าแล้วก็มีซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแรงรับกันอีกต่างหาก ความเห็นมุมมองในช่วงท้ายๆนะครับก็มีการกล่าวถึงในเรื่องที่ว่า ประเทศไทยไม่จำเป็นจะต้องพยายามไปครอบงำใครทั้งนั้นแต่ว่ากัมพูชาเองเป็นประเทศที่เลือกประเทศไทยเองมาตั้งแต่ต้นนะ เพราะคุณภาพความสะดวกและความสวยงามในแบบที่จับต้องได้จริง โดยเรื่องนี้นะครับชาวเวียดนามนะก็กล่าวถึงว่าอย่างที่เห็นว่าคนกัมพูชาพยายามจะปิดกั้นแบรนด์ไทยจากกระแสที่เกิดขึ้นใช่ไหมล่ะ ไม่อยากให้มีอิทธิพลในประเทศบ้างแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าก็ยังเห็นเห็นกันอยู่ หลังจากนั้นไม่นานนะมีคนมากมายแห่กันไปซื้อสินค้าไทยถึงชายแดนหรือแม้กระทั่งในบางพื้นที่ของเวียดนามที่มีสินค้าไทยขายก็มีคนกัมพูชาข้ามมาซื้อเหลือเชื่อไหมล่ะมันเหลือเชื่อมากๆเลย แม้กระทั่ง สิ่งที่เป็นอยู่ดั้งเดิมของประเทศไทยปั๊มน้ำมันอาจจะถูกออกไปจากกัมพูชาหรืออะไรยังไงอันนี้ผมไม่ทราบในรายละเอียดแต่ในความเป็นจริงธุรกิจไทยเหล่านั้นก็ยังมีตลาดรองรับในระดับมหาศาลและอาจจะอยู่ในเบื้องหลัง ของระบบของทุกสิ่งทุกอย่างในกัมพูชาได้เหมือนเดิมเพียงแต่เปลือกนอกหรือว่าสิ่งที่เห็นด้วยตาอาจจะไม่เห็นว่าเกี่ยวข้องกับไทยเท่านั้นแต่ว่าเบื้องหลังของทุกสิ่งทุกอย่างมันจะหนีพ้นความที่เกี่ยวข้องกับไทยได้จริงอยู่เหรอ อย่างไรก็ตามนะครับความเห็นชาวเวียดนามอีกคนนะก็บอกว่า ดูเหมือนว่าเรื่องนี้กรณีนี้เนี่ยไทยไม่ต้องพยายามไปครองใจใครเลยนะ เพราะไทยไม่ได้ใช้พลังแข็งในการชนะใจเพื่อนบ้านแต่ใช้พลังอ่อนที่อาศัยคุณภาพบริการและความเป็นมิตรที่ดีให้ตลอดสุดท้ายแล้วต่อให้บางคนพยายามจะ สร้างกำแพงกันไทยออกไป แต่ผมรู้สึกว่าในระดับคนทั่วไปของกัมพูชาเนี่ย ไทยก็ยังคงอยู่ในใจของผู้คนโดยที่ไม่ต้องร้องขอมันยังมีช่องทางในการจะหาซื้อสินค้าไทยหรือใช้บริการอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับไทยได้อยู่ดี ในสายตาที่เรามองจากเวียดนามไปผมรู้สึกว่าแม้แต่เวียดนามของเราก็ยังไม่ได้ถึงจุดที่จะไปลอกเลียนได้ง่ายขนาดนั้น ไทยไม่ใช่ประเทศที่เก่งที่สุดในโลกนะแต่ว่าเข้าถึงหัวใจของคนในแถบเพื่อนบ้านได้มากที่สุดแล้วแม้แต่ตลาดเวียดนามเองก็ยังเห็นได้ชัดอยู่เลยว่าไทยขยายมาแค่ไหน และทั้งหมดของเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่า สิ่งที่ชาวเวียดนามมองเห็นส่วนใหญ่นะเขาก็บอกถึงความแข็งแกร่งของไทยแหละนะว่าต่อให้พยายามปิดกั้นแค่ไหน มันดูสวยงามในทางปฏิบัติในช่วงต้นเท่านั้นแต่พอเวลาผ่านไปมันจะเป็นอย่างนั้นได้ระยะยาวจริงหรือเปล่า สิ่งหนึ่งนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือเขาพยายามจะบอกว่าไทยเนี่ยทำให้คนมีคุณภาพชีวิตได้ดีขึ้นได้ อันนี้คือหมายถึงคนกัมพูชาเองนะฮะ ต้องมาเบรกกันเอาไว้เลยว่าแล้วเวียดนามของเขาเนี่ยจะทำได้ถึงขั้นนั้นหรือเปล่านะต่อให้คุณเปิดประตูให้เวียดนามมากแค่ไหนก็ตามและเรื่องราวในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับทั้งหมดคือการเล่าเรียบเรียงความคิดเห็นในสไตล์ผมเองนะครับถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอไว้ด้วยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผู้ชมครับสวัสดีครับ